อยู่ที่ช่อง ชมวัดฟังธรรมนะครับ
ชมวัดฟังธรรม
พอดีวันนี้เรามา เอ่อทำบุญที่วัด วีระโชติธรรมารามนะครับ อยู่ที่คลองหลวงแพ่ง ฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้ก็เข้ามา ในซอยแล้วครับ ก็ขับอีกสัก สักพักก็จะถึงวัดแล้วนะครับ อันนี้เรา ระหว่างเดินทางไปนะครับผม ก็บรรยากาศข้างทางก็เป็น นาข้าวนะครับ ทุ่งนาข้าว สักพักก็ถึงวัดนะครับ เดี๋ยวนี้เราให้ชมบรรยากาศข้างทางก่อน ก็ผมมาจากทางพนัสนิคมนะครับ มา ก็ก่อนถึงสุวินทวงศ์ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ นี่ มีคนอยู่คนหนึ่งดูคนหนึ่ง <laughs> โอ้ทางทำดีเลยครับเนี่ย เมื่อครั้งที่แล้ว ที่มานี่เราต้องอ้อมไปนู่นเลย อ้อมวัดไปทางนู้น นี่ทำเร็วมากเลยครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วเนาะตรงนี้ เหลืออีกประมาณสัก กิโล ก็ถึงนะครับ <laughs>
ข้ามสะพานด้วย
ข้ามสะพาน ทางตรงนี้แคบลง
ธรรมชาติจัด
เมื่อก่อนเรามา ถ่ายคลิปอะไรนะ รถเกี่ยวข้าวตรงนี้ใช่ไหมนิวตัน
ใช่
อืม
แล้วไม่ได้มาเรียนอยู่ฮะ
เอาเหรอ <laughs> แล้วใครมาวะ
มาสุด
ประตูบอก
เนี่ยพอ พ้นโค้งตรงนี้ก็ถึงก็เห็นวัดแล้วนะครับ เห็นวัดแต่แต่ไกลหน่อย
โอ้
ประมาณกิโลนึง กิโลสองกิโล
เหมือนตรงนี้เขาเพิ่งทำถนนหรือเปล่าพี่กรณ์
ที่เพิ่งทำไง ที่เราต้องหลบไปตอนนั้นนะ
อ๋อหลบไปไกลๆอ่ะ
เออ ไปไกล
หลบไปไกล
นี่เห็นไกลๆนะครับ วัดวีระโชติธรรมารามนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นอาจารย์ นะครับ เจ้าวาดองค์ปัจจุบันชื่ออะไรนะ
หลวงพ่อองค์อาจค่ะ
หลวงพ่อองค์อาจนะครับ
วัดนี้เป็น วัดอยู่ที่หมู่สี่
อ่ะถือหน่อย
ตำบลคลองหลวงแพ่ง
นี่ไงหลวงพ่อองค์อาจ
นี่ไงคะหลวงพ่อองค์อาจ อันนี้เราไปทำบุญเราได้มา
เดี๋ยวเราไปทำสังฆทานนะครับ
วัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
โดน มีโดนอยู่ตรงนั้นเลยครับ
โดยมีพื้นที่
ไหนโดนไหนนิวตัน
ประมาณ
นั่งใหญ่อะ
สามสิบหกไร่ด้วยกัน
เมื่อวาน
โดนอะไรโดน
ประวัติข้าว
ก็ตอนแรกก็
โอ
นั่ง
การกำเนิด้แล้วก็การตั้งวัดนะคะ ก็วัดนี้เริ่มต้นเดิมที่เป็นสำนักสงฆ์
โอ้มีโดรนด้วย
ซึ่งมีชื่อว่าสำนักสงฆ์ทองธรรมโชติ
วิวลิวิ่งวิวลิวิ่ง
ผู้ที่ถวาย ผู้ที่ถวายที่ดินนะคะ ก็จะคือคุณระเบียบแล้วโชติบรรยง แล้วก็คุณทวีคุณละออโชติบรรยงนะคะ ถวายที่ในการสร้างวัด พี่กรณ์กฐินวันที่เท่าไหร่นะวัด วีระโชติเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้ข้างหน้ายี่สิบเท่าไรไม่รู้
ยี่สิบหกตุลา ยี่สิบหกตุลา
ยี่สิบหกตุลาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะ วัดวีระโชติก็จะมีการทอดกฐินกันนะคะ วันที่ยี่สิบหกตุลา โอ้นิวตันเก่งมากเลย แล้วก็เมื่อช่วงปีสี่ห้านะคะ ก็ได้มีการ
ต้องมีเฉลยขนาด
กราบอาราธนา อาจารย์อ่านนะคะ ซึ่งขณะนั้นท่านก็ จำพรรษาที่วัด กระทุ่มเสือปานะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ให้มาเป็นเจ้าวาด
อืม นี่ไงกฐินวันที่ยี่สิบหกตุลาครับ
นี่ไงนี่ไงกฐิน
อยู่วัดวีระ
มีเฉลยนะฮะเนาะ
โอ้
ยี่สิบหกตุลาวัดวีระโชติกฐินสามัคคี
กองละสองพันห้าร้อยบาท ถ้าเราสแกนจ่ายก็ได้นะครั้งที่แล้วก็สแกนใช่ไหม
ใช่ใช่ครั้งที่แล้วก็สแกนจ่าย แล้วแล้วเขาเหมือนกับว่าที่แล้วน่ะ
สังฆทาน
คนที่เขาประจำซุ้มอะเขาบอกว่า เข้าหรือไม่เข้าก็เหมือนกับว่า อยู่ที่ใจเราแล้ว
อืม
อืม วัดวีระโชตินะคะ แล้วก็ใกล้ถึงแล้ว อยู่ที่คลองหลวงแพ่ง
จ่ายทางได้ไหม
นี่ไง หลวงพ่อ ฤาษี
วงใหญ่เนาะ
ใหญ่มาก
ที่เขา
เอาใหญ่มากครับ
ที่เขาทำในเซเว่นน่ะที่
ที่ที่ติดอยู่ในเซเว่นใช่ไหมคะพี่กรณ์
ตอนนั้นนะเออที่
นี่นะคะ วัดวีระโชตินะคะ อยู่คลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มาเข้าชมกันนะคะ อยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ มีหลวงปู่ทวดด้วยใช่ไหมคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ใกล้เที่ยงแล้วเนี่ย
อืม
โอ้สวยมากเลย ที่เห็นอยู่เป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะพี่กรณ์ก็มีสะพานทอดยาวมา แล้วก็ข้างในจะเป็นวิหารแก้วนะคะ พระราชพรหมยานนะคะ แล้วก็มีพระประธานนะคะ หลวงพ่ออาพระองค์ นะ ก็หลวงพ่อโต
อ๋อในโบสถ์ใช่ไหม
หลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม แล้วก็หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะคะ
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
นี่นะคะภายในวัดก็จะเป็นพระแบบนี้เลย คล้ายๆกับวัดท่าซุงนะพี่กรณ์
ก็เป็นเหมือนสาขาไง
สาขาวัดท่าซุง
อืมแต่เขาไม่ได้เขียนว่าสาขา <coughs>
บนเนื้อที่สามสิบหกไร่นะคะ ใหญ่มาก
คนมาเยอะนะมันหยุดด้วย
วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ นี่ก็จะเห็นผู้คนมาเยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะมากมาย
โอ้นักท่องเที่ยวมาเยอะเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ อุ้ยคนเยอะพี่กรณ์เนี่ย ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เขามาทำบุญกัน ห้าองค์ใหญ่กันหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ตอนนั้นน่ะที่เรามานะคะพี่กรณ์ยังไม่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรล่ะศาลาหรืออะไรเขาเรียกอะไร
องค์ใหญ่
ที่แบบร่ม ให้องค์หลวงพ่อ อันนี้คือเสร็จแล้วสำหรับร่มองค์หลวงพ่อ
เขาสร้าง สร้างจนปานี่แหละออกแบบสถาปัตย์แหละ
อ๋อ ตอนแรกไม่มีร่มเหรอ
ใช่ตอนแรกไม่มีร่มค่ะพี่กรณ์
ไม่มีนะ
หลวงพ่อท่านตากแดดเลยอ่ะ เนี่ยเขาก็เลยช่วยกันบริจาคเพื่อที่จะสร้างร่มให้หลวงพ่อกัน หลวงพ่อฤาษี
เหล็กต้องหนาขนาดไหนครับพ่อเวลารับน้ำหนักอะ น้ำหนักไม่ใช่ เบาๆเยอะๆเลย
อืม
จะบอกว่า
หนักมาก
จะบอกว่านี่นะคะนี่อ่ะ
ที่บอกว่า
นี่ก็สร้างใหม่ นี่พระที่พระยืนอยู่
โอ้ ดูดิเขา
นี่ก็
อันนั้นเขาจะสร้างอะไรนะรูปอ่ะ
สร้างคล้ายๆแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย
อันนั้นก็คือให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์
นี่
พระเจ้าตาก
ตำหนักเลยไหม
ใช่
ตำหนักตำหนักตรงนี้ตำหนัก
น่าจะเป็นตำหนักพระเจ้าตากค่ะ
เขาต้องเรียกตำหนักอะฮะ
นี่เป็นวิหารแก้ววะเนี่ย
นี่ก็เป็นวิหาร อุ้ยนี่คือ
ตรงนู้นโบสถ์กลางน้ำอยู่ตรงนู้น
นี่นี่ข้างในข้างในที่เห็นอยู่สีขาวจะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ
ดูตรงนู้น มืออย่าไปทั่ว เนี่ยวิหารร้อยเมตร ร้อยปี
อันนี้หลวงพ่ออะไรพี่กรณ์ ใช่หลวงปู่ทวดไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้คลองอย่างใหญ่เลย
ของวัดวีระโชติ มีพญานาค
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นเรามายังไม่เสร็จเลย
นี่อะไรทำดาบท
นี่ก็เป็น พระนะคะ ที่ยืนอยู่ เข้ามานะคะ ก็จะเป็น ร้านกาแฟ ร้านอาหาร แล้วก็มี เอ่อ สถานที่นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อที่จะ
เราต้องไปจอดรถตรงนู้น
จุดบูชาองค์ปู่ทวดนะคะ
โลกเทพโลกอุดร
อันนี้คือหลวงปู่เทพโลกอุดรตรงนี้
เป็นเหมือนกำแพงเมืองเลยเนาะซุ้มประตูเนาะ
ใช่ นี่ก็
อืม
หลวงพ่อฤาษีนะคะ
ซุ้มประตูน่ะปึ้ง
มีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จะบอกว่าองค์หลวงพ่อใหญ่มากเลยพี่กรณ์ พี่กรณ์เหมือนกับว่าตรงจุดนู้นนะคะ ถ้ำนา ถ้ำนาคานะคะ เขาปรับปรุงใหม่
โอ้
เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถสักครู่นะคะ จะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ
นั่นนายติวตัวอะไรเนี่ยเดอะฮัก
ไอ้ฮักใช่ไหม วัด
ดีซี
อีกสักครู่
เดี๋ยวขอจอดรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้พี่กรณ์พาชมกันนะคะว่า วัดแห่งนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ สวยขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องชมวัดฟังธรรมนะคะ
มีหลายชื่อ
โอ้วันนี้คนมากันเยอะนะครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศกันนะครับ ก็วัดอยู่ที่
สวัสดีครับ
จัง สวัสดีครับนิวตันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสวัสดีครับน้องเตียว
ครับ
โอเคไปไหนกันต่อเดี๋ยวเราเดินไปทางโอ้ตรงนั้นมีพญานาคเลยนะองค์ใหญ่แต่ตรงนี้ก็
เขาเพิ่งสร้างอะครับ
จุดนี้ก็เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทำสังฆทานกันตรงนู้นผมก็จะไปทำที่โบสถ์นะครับอุโบสถกลางน้ำอืมวันนี้คนก็มากันเยอะนะนิตันเนาะ
ครับ
อืม
มากันเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อเป็นวันหยุดด้วยไงมีร้านกาแฟด้วยครับเนี่ย
วัดทุกที่ต้องมีร้านกาแฟไหมอะพ่อ?
บาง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 ร้านก็ไม่มี
แล้วแต่บางวัดเดียว เขาจะอนุญาตให้สร้างหรือไม่
งูไมโครโอเบโก้นี่นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย
หนูว่านักท่องเที่ยวจะมา
เขาก็มากันเยอะ
ทางกระดานหรือเปล่าครับ
อ๋อมาสังฆทาน
ตรงนี้น่าจะทำอะไรสักอย่างไงเขาปักหมุดอะ
นี่เราไปเราไป ขึ้นตรงนู้นดีกว่า กลางน้ำอ่ะ เป็นอุโบสถกลางน้ำนะครับ กาแฟวัดวีจะ นี่ วัดวีจะ
เขามีร้านอาหารอะไรนะ
นี่วัดอุโบสถกลางน้ำนะจ้าน้องเตี้ยว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้ครับ
อืม
ตรงตรงนั้นจำไม่ได้ ว้าวปลา
ปลาเยอะไหม
ปลาเยอะครับเห็นเห็นปลาวิธีนี้
นี่เราอยู่เดินอยู่กลาง เขาให้อาหารปลากัน
มันเป็นปลาปลาปลาอะไร
พญานาคเต็มเลยครับ
เรื่องมีร้านตรงนู้นมีใครบ้างก็ตอนมีร้าน
โอ้ตรงนู้นมีช้างด้วยครับ อือหือ
พี่จะทำเมื่อก่อนได้ไหมตอนที่เอาให้อาหารช้างอ่ะ
เออ
โอ้ยจำได้ ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ให้อาหารช้าง
พี่เดียว
แล้วเคยพาปู่มาด้วยนะ
เออ ปู่ก็มา ปู่ย่า ตาพงก็เคยมา โอเค เดี๋ยวเราถ่ายคลิปดีกว่าเนาะ คนยังไม่มาดูเยอะ ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปดีกว่า โอเคครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมครับ
บ๊ายบาย ก่อนลงตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมครับ จะถอดรองเท้าก่อน
ตรงจุดนี้นะคะ
เดี๋ยวได้ลงไลฟ์กัน
ก็ ถอดรองเท้ากันก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ขึ้นไป ข้างบนนะคะ เราก็ต้อง วางรองเท้าให้สวยงามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรองเท้าตกน้ำนะคะ นี่เราก็จะเป็น